มื้อนี้ก็คือเมียนกระเป๋าสิไปเที่ยวเนาะทุกคน ก็คือไปพ้อนี่แหม ไปพ้อแพลนเที่ยวมื้อแบบตั้งแต่มื้อที่เฮาแบบมาเกาหลีมื้อแรกเลย ตั้งแต่เฮาสิมาเกาหลีเนาะ เฮาก็คือเตรียมแบบแพลนเที่ยวไว้แม่นบ่ ก่อนที่เฮาสิมา ก็คือทั้งแบบใบจองตั๋วเครื่องบินอีหยังก็คือยังเหลืออยู่ ยังบ่ได้ถิ่มเด้ ก็แต่มื้อแรกพู้นแหม เฮาก็คือแบบเก็บไว้คักขนาด เก็บไว้อยู่ในกระเป๋าเนาะ พอดีมื้อนี้ก็คือเมียนกระเป๋าที่แบบสิแต่งเครื่องของไปเที่ยวนะแหม ก็เลยมาพ้อเนาะ ว่าแล้วก็ไปเบิ่งกันทุกคนว่าแบบแพลนเที่ยวที่เฮาเตรียมมาน่ะมีจักหม่อง มีหม่องใดแน่ แล้วเฮาอะคือได้ไปจักหม่องแล้วเนาะ ได้ไปครบหรือยังแบบนี้แหม หม่องแรกเนาะที่เฮาแบบถ้าเกิดว่ามาเกาหลีเฮาอยากไปเลยเนาะ เฮาได้เขียนไว้อยู่เด้หม่องแรกหม่องหนึ่งเนาะ ก็คือนี่ ตัวนี้เลยก็คือเกาะนามิ คืออยากไปแฮงเนาะตอนนั้น ถ้าเกิดว่าได้มาเกาหลีมีโอกาสไปนี่คืออยากไปเกาะนามิ ก็คือได้ไปแล้วเนาะทุกคน ส่วนหม่องนี้เนาะ พระราชวังเคียงบกกุงนี่คือไปหลายรอบแฮงจนแบบจื่อบ่ได้แล้วล่ะ จักเฮาไปจักรอบแหม พระราชวังเคียงบกกุงนี่คือได้ไปหลายรอบ แต่เกาะนามิอะไปสองรอบ ส่วนหม่องนี้ อันนี้สิเป็นหม่องไปเบิ่งซากุระเนาะ อุโมงค์ซากุระ แล้วก็ทางรถไฟดอกซากุระ ขยองฮวา สองหม่องนี้ยังบ่เคยไปอะ สองหม่องนี้ยังบ่เคยไปเลย บ่จักว่าอยู่แถวใดเนาะ ยังบ่เคยไปแหม แล้วก็นี่ อันนี้เป็นหม่องที่เฮาอยากไปเลยเนาะ เป็นหม่องที่เฮาอยากไปเลย คืออยู่เกาะเซจูแหม แต่คือสิบ่ได้ไปดอกเนาะ มันไกล แล้วก็หม่องที่สองที่เฮาเขียนไว้เนาะ ถ้าเกิดว่ามาเกาหลี หม่องที่เฮาอยากไปอีกหม่องหนึ่งนะคือเมียงดง เมียงดงนี่ไปหลายรอบแฮง จื่อบ่ได้คือกันว่าไปจัก แบบไปจักเทื่อมาแล้วแหม เพราะว่าไปหลายรอบคักอยู่เมียงดงเนาะ แล้วหม่องต่อไปเนาะ มีหม่องใดแน่ หมู่บ้านบุกชอนฮันอก โอ้ หมู่บ้านนี้ก็ได้ไปแล้ว หมู่บ้านนี้ก็ได้ไปแล้วเนาะ ก็คือไปรอบหนึ่งแล้ว ส่วนนี้โซลทาวเวอร์ โซลทาวเวอร์ก็เคยไปแล้วเด้ แต่ก็คือไปช่วงแบบมันเป็นอันนั้นแหม เป็นโควิด ไปก็คือแบบได้ใส่มงใส่แมส ไปถ่ายรูปก็บ่งามบ่ แล้วก็คืออยากไปแก้ตัวอยู่เด้ ถ้าเกิดว่ามื้อใดว่างๆ ย้านได้ไปอีกอยู่โซลทาวเวอร์เนาะ อันนี้ลอตเต้เวิลด์ ลอตเต้เวิลด์นี่ก็ไปแล้ว อันนี้สวนสนุกเอเวอร์แลนด์นี่ก็ไปแล้ว อันนี้ก็เคยไปแล้วเนาะ สวนสนุกเอเวอร์แลนด์ แล้วก็ลอตเต้เวิลด์ ว่าแล้วเฮาก็ได้ไปหลายหม่องอยู่เด้แล้วเนาะ ก็คือเกือบครบอยู่แหม เขาตอกยูซานก็เคยไปแล้วเนาะ คือไอ้โมจูเนาะ ก็คือเคยไปแล้วรอบหนึ่ง ไกลคักเด้อ อยู่นี่ก็ได้ ไปก็คือแบบนั่งรถจนเมาแหม อันนี้ยังบ่เคยไปเนาะ แดดูซาน ซุงซองนัมโด อันนี้ยังบ่เคยไปเลยอะ ตรงนี้ยังบ่เคยไป ต้องไปช่วงอันนั้นบ่ ต้องไปช่วงแบบใบไม้เปลี่ยนสีบ่ มันจั่งสิงาม คือสิบ่ได้ไปดอกวะ ส่วนอันนี้อยู่ปูซานเนาะ อันนี้ก็คืออยากไปคือกัน ยังบ่เคยไปคือกันเด้หม่องนี้ก็ได้ แต่ว่าน่าสิได้ไปอยู่ดอก เพราะว่าก็คือสิพากันลงไปเที่ยวปูซานเนาะ แต่บ่รู้ว่าสิได้ไปจักหม่อง จักฝนสิตก จักแนวใดละเด้อ จักสิได้ไปหรือบ่ดอก แต่ก็คือเป็นอีกหม่องที่เฮาอยากไปเนาะ หม่องนี้ก็อยากไปทุกคนเนี่ย อันนี้ก็อยู่ปูซานแม่นบ่ อันนี้ก็อยากไปคือกัน ยังบ่เคยไปคือกันแหม เบิด ก็คือแบบเกือบไปครบทุกที่อยู่เด้เนาะ กับแผนเที่ยวที่เฮาแต่งมาแหม คือได้ไปหลายหม่องอยู่แหม ว่าแล้วก็ได้ ว่าแล้วก็มาท่าเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ว่าไปปูซานนี่สิได้ไปอยู่บ่หม่องที่เฮาอยากไปแหม